อัลฮัมดุลิลลาห์วันนี้วันศุกร์ วันที่พวกเรานั้นมาร่วมกัน ละหมาดวันศุกร์ เป็นวันที่เราจะได้ออกแบบชีวิตให้เรานั้นได้มีส่วน ในการทำให้วันศุกร์นั้นเป็นวันแห่งความจำเริญ วันที่เราได้รื้อฟื้น สุขภาพจิตของเรา รื้อฟื้นสุขภาพกายของเรา ให้มีส่วนผูกพันหรือการเคลื่อนไหวเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยเฉพาะในเรื่องของการ เป็นมุสลิมที่สมบูรณ์ นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ คนที่เป็นมนุษย์ ที่จะต้องรู้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นพระเจ้า และนบีมุฮัมมัดเป็นรอซูลของเรานั้น เราก็ควรที่จะต้องเก็บเกี่ยว นะครับความดีต่างๆหรือเป็นการสังเกต พฤติกรรมของเราในแต่ละวัน ว่าเป็นพฤติกรรมที่ส่งผลให้กับ การปฏิบัติตัวของเรานั้น ไปบั่นทอนผลบุญไปบั่นทอน สิ่งที่เป็นความบารอกะห์ในชีวิตของเราหรือไม่ พี่น้องครับก่อนที่จะไปคุยในประเด็น ที่ตั้งใจจะคุยวันนี้ ผมก็ย้ำในเรื่องของการศอลาวาตของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งเป็นเรื่องที่ เป็นความชาญฉลาดอย่างหนึ่งของผู้ศรัทธา วันที่เขาต้องการที่จะให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ให้ความเมตตาให้กับเขา เป็นการงานที่ง่ายที่สุด นะครับในทุกๆวันที่เราสามารถที่จะปฏิบัติได้ นั่นก็คือการกล่าวศอลาวาตอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัด ปกติเราจะกล่าวศอลาวาตเนี่ย เราจะกล่าวในการละหมาด และในชีวิตประจำวันของเราเราอยู่ในครอบครัวเนี่ย น้อยที่เราจะติดปาก อยู่สักพักหนึ่งอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลามุฮัมมัด เราสังเกตไหมครับว่ามีผู้รู้หลายๆคนเนี่ย นะครับเขาติดปากในเรื่องของซิกรุลลอฮ์ เขาติดปากในเรื่องของการตกใจกล่าวว่าอัลลอฮุอักบัรเขาติดปากในเรื่องเวลาเจอสิ่งที่เป็นความดีงามมาเกิดขึ้นกับเขาเขาก็จะกล่าวว่าอัลฮัมดุลิลละห์สิ่งที่เป็นความท้าทายมาเกิดขึ้นกับเขา ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจยิ่งเขาก็จะกล่าวว่าซุบฮานัลลอฮ์และสิ่งใดที่เขาไปละเมิดในการปฏิบัติตัวกับตัวเขาเองกับคนในครอบครัว หรือกับคนที่ เป็นผู้ที่เป็นเพื่อนของเราก็ตามนะครับ เขาก็จะกล่าวอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอาซีมฉะนั้นวิถีชีวิตที่มีการครอบคลุมทุกสิ่งนั้นเป็นวิถีชีวิต เป็นลักษณะของคนที่มีชีวิตนะครับเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้กล่าวไว้อย่างนี้นะครับว่าซึ่งปรากฏในหะดีษของอบูมูซานะครับแล้วก็เป็นการบันทึกของอิหม่ามบุคอรีเองนะครับเขาบอกว่ามัซลุลลซียัซกุรุร็อบบะฮู วะวัลลซีลายัซกุร มัซลุลฮัยวัลมัยยิต นะครับหะดีษนี้นะครับชี้ให้เราเห็นนะครับว่าการเปรียบเทียบในเรื่องของการมีชีวิตกับการไม่มีชีวิตของมนุษย์เนี่ยก็คือ ในหะดีษนี้ได้ระบุว่าเปรียบเสมือนคนที่ไม่ซิกเกตไม่นึกถึงอัลลอฮ์ และคนที่นึกถึงอัลลอฮ์ คนที่นึกถึงอัลลอฮ์และคนที่ไม่นึกถึงอัลลอฮ์เปรียบเสมือนคนตายและคนที่ไม่ตาย มัซลุลฮัยก็คือคนที่มีลมหายใจ กับมัซลุลมัยยิตก็คือคนที่ได้เสียชีวิตไป ทำไมนบีถึงกล่าวในเรื่องแบบนี้ครับ เพราะต้องการที่จะกระตุ้นเตือนให้พวกเราทุกคนเนี่ยได้เห็นว่าชีวิตของการซิกรุลลอฮ์ก็คือชีวิตที่ต้องปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์ คนที่ กล่าวซิกเกตต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยบ่อยๆเนี่ยนะครับก็คือคนที่มีชีวิตการมีชีวิตในแบบนี้แม้ว่าเราเนี่ยมีชีวิตที่เป็นลมหายใจแต่คนที่ไม่กล่าวอะไรเลยชีวิต งงชีวิตสับสนชีวิตไม่เอาไหนชีวิตไม่ซื่อสัตย์ชีวิตที่ไม่นึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับนบีบอกว่านี่คือมัซลุลมัยยิตมัยยิตก็คือตายมันเป็นซากอะครับคำว่ามัยยิตเนี่ยก็คือเหมือนซาก มันไม่เหมือนการตายโดยทั่วไปเป็นการตายที่เหมือนสัตว์ตายไปนะครับเป็นมัยยิต นะครับ ฉะนั้น ในประเด็นแรกนี้ที่จะเชิญชวนนะให้พวกเรานั้นได้ซิกรุลลอฮ์ให้มาก เพราะการซิกรุลลอฮ์เนี่ยจะเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะเชื่อมโยงว่าตัวเราเองเนี่ยยังคงมีชีวิตในสายตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการสานสัมพันธ์ที่ดีกับอัลลอฮ์ด้วยการซิกรุลลอฮ์และการซิกรุลลอฮ์ก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง พูดถึงเฉพาะซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรเท่านั้นแต่การซิกรุลลอฮ์หมายถึงการเชื่อฟังการตออะห์ การเชื่อฟังการตออะห์ก็คือการที่ทำให้เรานั้นได้เชื่อฟังในข้อคำสั่งของอัลลอฮ์และเรานั้นไม่ปฏิบัติในสิ่งที่เป็นข้อห้ามของอัลลอฮ์ จากอัลลอฮ์หรือจากที่เราได้ประสบพบเจอหรือห่างไกลจากสิ่งที่เราเรียกว่าอัลมาอาซีหรือห่างไกลจากที่เราเรียกว่าสิ่งที่เป็นความชั่วร้ายต่างๆที่เราพบเห็นไม่ว่าจะเกิดพบเห็นจากสายตาของเราการสัมผัสด้วยมือการใช้ลิ้นของเราหรือการใช้อวัยวะของเราส่วนใดก็แล้วแต่นะครับเหล่านี้เนี่ยก็เป็นส่วนที่จะทำให้เรานั้นรู้สึกว่าชีวิตของเรานั้นเป็นชีวิตที่ รำลึกถึงอัลลอฮ์หรือไม่นะครับ พี่น้องครับในหะดีษอีกหะดีษหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการศอลาวาตเนี่ยก็คือว่ามันศ็อลลาอะลัยยะวาฮิดะตันศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิอัชรันนะครับ ท่านรอซูลได้กล่าวอย่างนี้นะครับว่าผู้ใดที่ศอลาวาต ให้แก่ฉันเนี่ยหนึ่งครั้งนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะศอลาวาตให้กับเขา10 ครั้ง ฉะนั้นมันก็จะมีข้อคำถามนะครับว่า แล้ว อัลลอฮ์เนี่ยจะศอลาวาตให้กับเราอย่างไร นะครับในเมื่อนบีบอกว่าให้ศอลาวาตแก่ฉันเนี่ยหนึ่งครั้งและอัลลอฮ์ก็จะศอลาวาตให้ท่านเนี่ย10 ครั้ง ฉะนั้นสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ศอลาวาตให้กับบ่าวของพระองค์นั้นโดยผ่านท่านมลาอิกะฮ์แต่ลักษณะของการศอลาวาตให้กับบรรดา มนุษย์เนี่ยนะครับก็เป็นลักษณะของการเราะห์มะห์ของการเมตตามนุษย์นั่นเองนะครับการอธิบายหะดีษนี้นะครับฉะนั้นถ้าเราสัมผัสนะครับว่าถ้าชีวิตของเราดูเหมือนจะขรุขระตลอดในประจำวันของเรา ชีวิตของเรามันไม่มีทางออกชีวิตของเรามันดูหมกมุ่นอะไรมากมายเช่นนั้น เราต้องทบทวนตัวเองนะครับว่าเราได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ขนาดไหนเราสังเกตไหมครับว่ามีคนรวยมีคนจนในโลกนี้นะครับความเมตตาเนี่ยอัลลอฮ์ให้ความเมตตากับทุกคนทั้งหมดแหละ ทั้งคนนับถือศาสนาอิสลามคนต่างศาสนิกก็ตามอัลลอฮ์เมตตาพวกเขาทั้งหมดถ้าเขาอยู่ในแนวทางแม้กระทั่งคนที่ไม่ได้อยู่ในแนวทางอัลลอฮ์ก็เมตตาให้เขาเนี่ยเป็นคนที่ร่ำรวย นะครับตอนนี้มันก็จะมีปัญหาเรื่อง วงการนักกฎหมายอะไรต่างๆนะครับที่บางคนก็อัลลอฮ์ให้เขาเมตตาเขาให้เขาสามารถที่จะเอาตัวรอดในสังคมได้ บางคนก็ได้รับความเมตตาสุดท้ายแล้วก็อัลลอฮ์ก็ กำหนดให้เขาเนี่ยเข้าไปอยู่ในคุกในตารางกันแต่ความปราณีต่างหากนะครับว่าอัลลอฮ์เลือกที่จะปราณีใครฉะนั้นในอายะกุรอานที่บอกว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมมีเป็นอายะกุรอานเหมือนกันนะครับก็คือด้วยพระนามของอัลลอฮ์ด้วยความเมตตาแล้วก็ความกรุณาปราณีเนี่ยความเมตตาเนี่ยเกิดขึ้นกับทุกคนทั้งผองทุกศาสนาทุกสรรพสิ่งทุกอย่างที่อัลลอฮ์ให้ที่เราเห็นอยู่ แต่อัลรอฮีมเนี่ยคุณลักษณะของอัลรอฮีมเนี่ยก็จะเป็นคุณลักษณะที่อัลลอฮ์เลือกที่จะปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮ์ได้โปรดปรานมนุษย์เหล่านั้นเท่านั้นนะครับนี่คือสิ่งที่มาเริ่มต้นให้เราได้เห็นนะครับว่าชีวิตของเรานั้นประการแรกก็คือต้องซิกรุลลอฮ์ประการที่สองเนี่ยการศอลาวาตเนี่ยเป็นการทำบุญที่เป็นทางลัดเพื่อหวังความเมตตาจากอัลลอฮ์ฉะนั้นเชิญชวนให้พวกเรานั้นได้ศอลาวาตต่ออัลลอฮ์ ต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยให้มากอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดเราขับรถไปเราทำงานไปนะครับเราก็ถือว่าเราศอลาวาตเนี่ยเราก็จะได้10 10 10 10นะครับนะอัลลอฮ์ก็จะเพิ่มความเมตตาเมื่อใดที่อัลลอฮ์เมตตากับเราโดยเฉพาะผู้ที่ศรัทธาเนี่ยอัลลอฮ์ก็จะให้ความโปรดปรานให้กับเราด้วยนะครับ ประเด็นที่ผมอยากจะเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับนั่นก็คือว่าเนื่องจากว่าเราเนี่ยเวลาเราอยู่ใช้ชีวิตใน สังคมเนี่ยนะครับอวัยวะของเราเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากอวัยวะในร่างกายของเราเนี่ยนะครับถ้าหากว่ามันไม่ถูกปฏิบัติไปในแนวทางที่ ถูกต้องก็จะเป็นความหายนะนะครับอย่างโดยเฉพาะในเรื่องของการใช้ลิ้นใช้ปากของเรานะครับฉะนั้นประเด็นที่ผมจะคุยเพิ่มเติมให้กับพวกเราวันนี้นั่นก็คือ การใช้ลิ้นการใช้คำพูดเนี่ยสำคัญทีเดียวนะครับ ในอายะกุรอานนะครับได้มาตอกย้ำพวกเรานะครับ ในเรื่องของความโปรดปรานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ให้กับเราแล้วก็ให้เราได้ตระหนักนะครับในอายะกุรอานในซูเราะห์บะลัดก็คืออัลัมนะญะอัลละฮูไอนัยน์วะลิซานะวะชะฟะตัยน์นั่นแหละอัลัมนะญะอัลละฮูไอนัยน์ไอนัยน์ก็คือสายตา เหมือนอัลลอฮ์เนี่ยได้บอกกับ พวกเราว่า เราไม่คิดเหรอเราไม่คิดว่าดวงตาของเราทั้งสองนะครับ หรืออะไรอีกครับวาลิซานั่นก็คือลิ้นของเราเพราะลิ้นเนี่ยมันมีอันเดียวนะครับถ้าไอในเนี่ยมีสองตาเพราะอะไรต้องออกมาเป็นในอันในแล้วก็ปากเราระหว่างฝีปากของเราก็คือวาชาฟาตัยน์นะครับก็คือฝีปากของเราก็ทั้งสองด้วยเช่นกันคือเพียงอวัยวะเหล่านี้เนี่ยมีกล่าวในอัลกุรอานนะครับมีกล่าวในอัลกุรอานเพื่อให้เราได้สำนึกว่าอัลลอฮ์ให้เรามา อัลลอฮ์ให้ลิ้นอัลลอฮ์ให้ตาอัลลอฮ์ให้ปากของเรา หากเราใช้สิ่งเหล่านี้ที่เป็นอวัยวะของเราไปในทิศทางที่ไม่ดีเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดความหายนะด้วยเช่นกันนะครับ ฉะนั้นอีกอายะกุรอานหนึ่งที่อัลลอฮ์เนี่ยมาระบุนะครับก็คือเยามะตัชฮะดุอะลัยฮิมอัลซินะตุฮุมวะอัยดีฮิมวะอัรจุลุฮุมบิมากานูยะมะลูน ก็คือวันที่ ลิ้น มือแล้วก็เท้า ของพวกเขาเนี่ยหรือพวกเราเนี่ยนะครับจะเป็นสักขีพยานอย่าลืมนะครับสิ่งที่เราปฏิบัติอยู่ทุกวันนี้จะทำคนเดียวจะทำหลายคน หรือจะทำแบบหมู่คณะก็ตามนะครับทั้งมือทั้งลิ้นของเราเท้าของเราเนี่ยก็จะเป็นชาฮิดนะครับจะเป็นชาฮิดจะเป็นสักขีพยาน ต่อพวกเขาตามที่พวกเขาได้กระทำไว้ ลิ้นจะต้องพูดออกมาว่าไปพูดอะไรต้องรับผิดชอบในสิ่งที่พูดปากไปทำอะไรมาเท้าไปทำอะไรมามือไปทำอะไรมานะครับจะต้องถูกสอบสวนและเหล่านี้จะเป็นสักขีพยานที่ดีแล้วก็จะเป็นประจักษ์พยานด้วยเพราะเราไม่มีทางนะครับที่จะหลบหลีกความผิดบาปที่มันเกิดขึ้นนอกจากอวัยวะในตัวของเราเองนี่แหละจะเป็นสักขีพยาน หลายคนบอกว่างั้นถ้าไม่อยากให้ลิ้นรู้เรื่องความชั่วของเราก็ตัดลิ้นออกไป ไม่อยากให้มือของเราเนี่ยมารู้ว่าเราทำอะไรก็ตัดมือออกไปนะครับฉะนั้น บางตำรวจบางพื้นที่เนี่ยนะครับบางประเทศเนี่ยเขาตัดมือ ใช่ไหมครับคนขโมยตัดมือ นะครับประหารชีวิตตัดคอนะครับตัดเท้าตัดอะไรขโมยอีกก็ตัดอีกก็เหมือนกับเป็น กุศโลบายว่าด้วยคำสั่งและจะต้องตัดเพราะมีอวัยวะเหล่านี้นี่แหละจะเป็นผู้ที่จะเป็นสักขีพยานในวันกิยามะห์ฉะนั้นถ้าการกระทำเหล่านี้มันเป็นกฎหมายที่จะต้องรักษาการพิทักษ์ให้สังคมนั้นเป็นด้วยความสงบเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับฉะนั้นในบางประเทศที่มีการปกครองที่มีความเข้มแข็งและปัญหาเหล่านี้มันก็จะไม่เกิดขึ้นอย่างบ่อยครั้งน้อยนะครับฉะนั้นเขาจะต้องอาศัยไม้ตายในการที่จะทำให้อวัยวะที่เป็นตัวปัญหาเหล่านี้เนี่ยออกไป ถ้าลิ้นชอบโกหกชอบป้ายสีใครบางทีก็โดนตัดลิ้นแต่มันก็ไม่มี ในกฎที่จะเป็นกฎหมายตัดลิ้นนะครับนอกจากตัดคอกับตัดมือ อะไรอย่างนี้นะครับ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับในอายะห์กุรอานหนึ่งนะครับที่มาคุยในเรื่องของการในการใช้คำพูดเนี่ยอายะห์นี้ในส่วนใหญ่เป็นอายะห์ที่ ในซูเราะห์กอฟนะครับ ที่ต้องการที่จะระบุให้เราได้เข้าใจว่าเราไม่ได้อยู่เพียงตัวเองตัวคนเดียวเท่านั้นแต่เรามีผู้ควบคุมตามคำสั่งของอัลลอฮ์นั่นก็คือมาลาอิกะฮ์มายัลฟิซุมินกอลินอิลลาลาดัยฮิรอกีบุนอะตีด นะครับ ไม่มีคำพูดใดที่เราเนี่ยกล่าวหรือเขาเนี่ยกล่าวออกมานะครับเว้นแต่จะมีมาลาอิกะฮ์หรือที่เราเรียกว่าเทวทูตเนี่ยนะครับ มาเฝ้าติดตามผู้เตรียมพร้อมที่จะบันทึกก็คือเฝ้าติดตามทางด้าน อาตีดรอกีบรอกีบนี่ทางด้านขวา นะครับเราต้องเชื่อในหลักการอีหม่านข้อนี้เนี่ยก็คือมีมาลาอิกะฮ์เนี่ยคอยดูแลคอยปกป้องคอยติดตามพฤติกรรมของเรานะครับถ้ามนุษย์ทั้งหลายเนี่ยอยู่ในลักษณะ ของการเฝ้าระวังตัวเองเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าไม่มีทางที่จะทำความชั่วได้เลยมีแต่การระมัดระวังเท่านั้น มนุษย์ทุกคนไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตอย่างสมบูรณ์แต่มนุษย์ทุกคนสามารถที่อยู่ ในรูปแบบของการเฝ้าระวังตัวเองให้ห่างไกลจากสิ่งที่จะไปละเมิด นะครับในกติกาชีวิตที่มันสอดคล้องกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอดคล้องกับบทบัญญัติอิสลามนะครับฉะนั้นจะหา สมบูรณ์ที่สุดเนี่ยมันไม่มีนะครับ เว้นแต่ว่าเราต้องกระตุ้นตัวเองว่าสิ่งนี้สามารถที่จะแยกแยะความดีความชั่วได้ แล้วอะไรล่ะที่จะทำให้เราสามารถแยกแยะความดีความชั่วได้นั่นก็คือการขัดเกลาหัวใจให้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ คนที่ไม่เรียนศาสนาเลยคนไม่ฟัง YouTube เลยคนไม่ฟังอาจารย์บรรยายเลย คนที่ไม่ชอบทำดีทำบุญเลยไม่ค่อยบริจาคเลยคนที่ไม่ค่อยทำดีกับพ่อแม่เลยคนที่ไม่ค่อยอ่านกุรอานเลยคนเหล่านี้ถือว่าเป็นหัวใจที่ไม่บ่มเพาะเป็นหัวใจที่ไม่ถูกขัดเกลาโอกาสที่เขาจะทำความชั่วเนี่ยเยอะมาก ถ้าคนที่ไม่ใกล้ชิดกับกุรอานโดยเฉพาะกุรอาน ถ้าชีวิตของเขาในแต่ละวันเนี่ยอ่านกุรอาน แบ่งวิถีชีวิตการอ่านกุรอานบ่อยครั้งแม้ว่าเขาไม่เข้าใจความหมายกุรอานแต่เขาเลือกที่จะอ่านอัลกุรอานเขาเลือกที่จะขอดุอาอ่านอัสการ์นบาวีที่เราเรียกว่าการรำลึกถึงตามแนวทางของท่านนบีมูฮัมมัดเช้าเย็นเขาจะขอดุอาตลอดเวลาชีวิตที่เขาเปียกชื้นหรือชีวิตที่สัมผัสกับหลักการของศาสนานั้นเราเรียกว่าเป็นวิถีชีวิตแห่งการขัดเกลาคนที่เป็นวิถีชีวิตที่การขัดเกลานั้นก็คือคนที่มีวัคซีนในตัวของตัวเองในการที่จะปกปักรักษา สิ่งที่จะทำให้ตัวเขาเองเนี่ยนะครับ สามารถที่จะแยกแยะว่าสิ่งนั้นไม่ควรทำสิ่งนี้ควรทำอย่างยิ่งนะครับพี่น้องครับฉะนั้นพี่น้องเนี่ยต้องดูตัวเองต้องสำรวจตัวเองนะครับว่าเราถือว่าเป็นชีวิตที่ถูกขัดเกลาไหมชีวิตที่ถูกขัดเกลาก็คือชีวิตที่ทำตัวเองอะครับ คนอื่นไม่สามารถขัดเกลาตัวเราเองได้เว้นแต่ว่าเราต้องเอาตัวเองไปให้คนอื่นขัดเกลา เราต้องฟังครูเราต้องมีครูเราต้องมีอุสตาดเราต้องมีโต๊ะครูเราต้องมีบาบอเราต้องมีโต๊ะอิหม่ามเราต้องมีคนที่เป็นผู้รู้นะครับคอยที่จะให้คำปรึกษาให้กับเราเพื่อจะทำให้เรารู้สึกว่ามีเครื่องมือมีผู้เป็นมุรับบีให้กับเราเป็นผู้ที่เลี้ยงดูบ่มเพาะเราถ้าเราไม่มีมุรับบีอย่างนี้ไม่มีกระบวนการของการกล่าวตักเตือนจากคนนั้นคนนี้เราก็จะห่างไกลหลักการเหมือนเราใช้ชีวิตตามลำพังเราใช้ชีวิตด้วยความโดดเดี่ยวไม่มีที่ปรึกษาไม่มีมุรับบีฉะนั้นในสมัยของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับ ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับ ท่านเองก็เป็นมุรับบีของบรรดาซอฮาบะห์ และซอฮาบะห์เองก็ตามเนี่ยซอฮาบะห์เองก็เป็นมุรับบีมุรับบีแปลว่าอะไรครับมุรับบีก็คือเป็นผู้ดูแลเป็นผู้ที่เป็นพี่เลี้ยงนะครับคนที่ให้ศาสนาผู้ที่ให้การศึกษาสมัยนี้มุรับบีมีเยอะเลยครับอย่างเช่นถ้าใน สถาบันการศึกษาก็จะมีที่ปรึกษาชมรมนะครับจะมีประธานชมรมนะครับแล้วก็จะมีครูบาอาจารย์ที่ คอยให้คำปรึกษาให้กับเขา ถ้าที่ชมรมแจ้งวัฒนะแห่งนี้เนี่ยก็จะมีคณะกรรมการชมรมแล้วก็จะมีบรรดาครูบาอาจารย์ที่คอยที่จะ เดินทางเข้าออกชมรมแห่งนี้คนเหล่านี้ก็จะเป็นมุรับบีพ่อที่อยู่ที่ลูกก็จะเป็นมุรับบีให้กับลูกลูกที่มีหลายคนคนที่เป็นพี่ๆน้องๆก็เป็นมุรับบีกันเองได้บางคนพี่เนี่ยไม่เอาไหนแต่น้องเนี่ยมีศาสนามากกว่าน้องก็เป็นมุรับบีให้กับทุกคนในครอบครัวได้ฉะนั้นมุรับบีก็คือคนที่มีหัวใจเพื่อที่จะต้องการให้จิตใจของคนที่อยู่ด้วยกันนั้นสะอาดสะอ้านเป็นคนที่อยู่กับกุรอานเป็นคนที่ชวนให้ละหมาดตะฮัจญุดอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ นั่นคือกระบวนการวิถีของอิสลามที่ส่งเสริมให้เราได้ปฏิบัติกัน พี่น้องที่รักหลายครับจะมีหะดีษหนึ่งนะครับที่จะมานำเสนอให้กับพวกเรานะครับก็คือเป็นหะดีษที่ให้พวกเรานั้นได้ระวังคำพูดนะครับเพราะคำพูดเนี่ยนะครับ ก็เกี่ยวข้องกับการใช้ลิ้นนั่นแหละคนที่ไม่พูดดีที่สุดแต่ถ้าคนพูดเนี่ยแน่นอนนะครับก็จะทำให้เขานั้นอยู่ในประหนึ่งว่า ด้วยคำพูดของเขาบางทีทำให้เขาเนี่ยตกนรกแบบลึกๆไปเลยก็มีนะครับฉะนั้นในหะดีษที่บอกว่า อันอบีฮุไรเราะตะรฎิยัลลอฮุอันฮุอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวอินนัลอับดะลายะตะกัลลัมบิลกะลิมะติมายะตะบัยยะนุมาฟีฮา ยะฮวีบิฮาฟินนารอับอาดามาบัยนัลมุชริกวัลมักริบหะดีษนี้เนี่ยเป็นหะดีษมุสลิมนะครับรอวาฮุลมุสลิม ท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับท่านแท้จริงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวในเรื่องนี้นะครับว่าแท้จริงบ่าวคนหนึ่งจะพูดถ้อยคำหนึ่งโดยไม่ไตร่ตรองให้ดี เหมือนกับพูดอะไรออกไปแล้วเนี่ย พูดทุกอย่างที่เราคิดนะครับแต่เราไม่คิดทุกอย่างที่เราพูด เหมือนเราทุกคนเนี่ยสามารถที่จะพูดอะไรก็ได้นะครับแต่จะคิดอะไรก็ได้แต่เราควรที่จะต้องเลือกในสิ่งที่เป็นคำพูดที่ดีที่สุดเพราะคำพูดเนี่ย ในอายะห์กุรอานที่ระบุนะครับว่าวะมันอัฮซะนุกอลัมมิมมันดะอาอิลัลลอฮ์วะอามิลซอลิฮาเราคงได้ยินในกุรอานอายะห์นี้ที่บอกว่าไม่มีคำพูดใดที่ดีเลิศวะมันอัฮซะนุกอลันมิมมันดะอาอิลัลลอฮ์ก็คือบทบาท นอกจากผู้ที่ได้เชิญชวนไปสู่ความดีมิมมันดะอาอิลัลลอฮ์วะอามิลซอลิฮาและผู้คนที่ได้ปฏิบัติอามันที่ซอและห์ก็คือได้ประกอบคุณงามความดีฉะนั้นคนที่เป็นดาอีนักเผยแผ่เนี่ยเขาจะต้องประกอบไปด้วยคนที่มีอามันอิบาดะห์มารยาทที่ดีด้วย ใครจะพูดเรื่องศาสนาเนี่ยพูดได้หมดเลยนะครับแต่บางทีเราก็ไม่พบเห็นนะครับว่าในตัวของคนที่เรียนศาสนาหรือคนที่เผยแผ่ศาสนาคนที่เป็นดาอีเนี่ยว่าเขาเนี่ยจะมีอามันที่ซอและห์มากล้นแค่ไหน ในขณะเดียวกันก็มีผู้คนอย่างพวกเราเนี่ยนะครับหรือเราเองเนี่ยที่เป็น ผู้ทำงานในส่วนของราชการหรือใดก็แล้วแต่เนี่ยเราเป็นคนที่อามันเป็นคนที่ปฏิบัติอามันที่ซอและห์หรือการประกอบคุณงามความดีมากมายเราบริจาคทำดีกับพ่อแม่ไม่ละเมิดไม่เบียดเบียนเพื่อนมนุษย์ไม่โต้แย้งไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันอะไรทั้งหมดเนี่ยได้เป็นความดีงามนะครับแต่เพียงแค่ว่าเราเป็นคนที่ไม่ได้เป็นดาอีเราไม่ได้เป็นนักเผยแผ่ศาสนานะครับแต่เราประกอบอามันที่ซอและห์ก็เพียงพอแล้วนะครับที่จะบอกว่าเราเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในจำพวกของคนที่กำลังปฏิบัติในสิ่งที่ดีงามวะมันอัฮซะนุกอลัมมิมมันดะอาอิลัลลอฮ์วะอามิลซอลิฮาก็คือไม่มีคำพูดใดที่ดีเลิศไปกว่าการเชิญชวนไปสู่อัลลอฮ์และการอะไรครับการปฏิบัติอามันที่ซอและห์หรือการประกอบคุณงามความดีนะครับทีนี้ในหะดีษที่บอกว่า อินนัลอับดะลายะตะกัลลัมุบิลกะลิมะติมายะตะบัยยะนุมาฟีฮาเนี่ยนะครับ ก็คือบ่าวคนหนึ่งเนี่ยเวลาเขาใช้คำพูดเนี่ยครับโดยที่ไม่ได้ไตร่ตรองให้ดีเนี่ยแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยตกลงไปในนรกลึกไกลกว่าระยะตะวันออกและตะวันตกอันนี้หนักนะครับในหะดีษนี้หนักมากที่มาชี้ให้เราได้เห็นนะครับหนักมากเพราะ คือต้องการที่จะมาเตือนมนุษย์ทุกคนนะครับว่าการใช้ลิ้นของพวกเขาเนี่ยนะครับว่าโอกาสที่จะใช้ลิ้นเพื่อให้เกิดความบาปหรือให้เกิดความที่ว่าให้เราเนี่ย มีจิตใจที่บาปหนาอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะถ้าหากว่าเราไม่ระวังคำพูดของเราวันนี้เนี่ยเราแตกคอกันกับเพื่อนแตกคอกับคนในครอบครัวเนี่ยก็เพราะเราใช้ลิ้นไม่เป็นนะครับ เราอยู่กับเพื่อนเนี่ยพูดนิดหน่อยก็เจ็บใจกันแล้วนะครับ เพราะลิ้นเนี่ยมันทำให้เราโกหกลิ้นมันทำให้เรานินทาชาวบ้าน ลิ้นให้เราทำให้เรากล่าวหาคนอื่น ลิ้นให้เราพูดอะไรตามอำเภอใจของเราฉะนั้น สิ่งที่จะมากระตุ้นให้ลิ้นของเราเนี่ยนะครับ เป็นลิ้นที่ดีเนี่ยหมายความว่าเขาเองจะต้องมีสติปัญญามีหัวใจที่ดีด้วยถ้าหัวใจเนี่ยมีมลทินสติปัญญาคิดไม่รอบคอบก็จะทำให้เขาเนี่ยพูดอะไรออกมาเพ้อเจ้อพูดอะไรออกมาเนี่ยจนกระทั่งกระทบกระทั่งและบางครั้งเนี่ยมีผลทางด้านกฎหมายด้วยใช่ไหมครับมีผลทางด้านกฎหมายพูดไม่ดีก็ไปกล่าวหาเขาไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลก็จะกลายเป็นคดีความอันนี้ก็ไม่เป็นผลดีต่อเขาฉะนั้นวันนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นจากลิ้นและลิ้นเนี่ยมันทำให้คนมีอำนาจนะครับอย่างเช่น การหาเสียง นะครับเราจะหาเสียงว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายที่ดีเป็นฝ่ายไม่ดีก็เกิดขึ้นจากลิ้นด้วยเช่นกันฉะนั้นในกระบวนการลิ้นเนี่ยเราอย่าประมาทนะครับเวลาเราพูดกับเพื่อนพ้องที่อยู่ ในสมาชิกในครอบครัวเราในที่ทำงานของเราเนี่ยลิ้นจะต้องเป็นหัวใจที่เราจะต้องคิดมาโดยตลอดนะครับว่าเป็นต้นเหตุที่จะทำให้เราเนี่ยได้ตกนรกแบบลึกลับลึกๆได้เพราะกับการที่เราได้ใช้คำพูดที่ไม่ดีงามนั่นเองนะครับก็อยากจะฝากไว้นะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวัลอัศรอินนัลอินซานะลฟีคุสอิลลัลลซีนะอามานูวะอะมิลุศศอลิฮัตวะตะวาศอบิลฮักวะตะวาศอบิศศอบรอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุม